สวัสดีครับเพื่อนๆ อันนี้ก็เป็นตู้ข้างเตียงที่มีลิ้นชักซ่อนของด้านล่างนี่นะครับนะเป็นลิ้นชักกดกระเด้งนะครับนะสามารถที่จะเก็บของที่เป็นส่วนตัวได้นะครับนะ ใบบนก็เป็นลิ้นชักปกตินะครับไม่มีอะไรนะครับ อ่าคราวนี้ความพิเศษมันอยู่ด้านล่างเนี่ยนะครับเป็นลิ้นชักกดกระเด้งนะครับเวลาจะปิดไปก็กด ลงไปนะครับเบาๆอย่างนี้ เวลาจะเก็บของนะครับก็แค่กดไป ครับหนึ่งครั้งก็จะเลื่อนออกมาอย่างนี้นะครับ เวลาจะเก็บก็ปิดไปนะครับหนึ่งที แค่นี้ก็เรียบร้อยฮะ เดี๋ยวคราวนี้นะครับจะให้ดูทางด้านข้างนะว่า ว่ามันจะเนียนตาสักแค่ไหนก็มาดูกันนะครับ นะครับ เพื่อนๆมองออกไหมว่ามีตัวซ่อน นะครับ อันนี้นะครับถ้าให้ผมประเมินนะครับความเนียนมันก็อยู่ที่ประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับนะหวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ